พวกผมเขาเรียกว่า SOC S คือ Southern แปลว่าภาคใต้ O คือ Off Road ก็คือรถ ที่อยู่บนถนนไม่ค่อยได้ครับ อยู่ตามโคลนตามภูเขา Off Road คลาสสิกก็คือรถโบราณนะครับ พวกผมก็คือรถโบราณทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นรถจี๊ปรถเลน หรือว่าไม่มีรถทุกยี่ห้อเลยครับ เรามารวมกันด้วยใจที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เรามีตั้งแต่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นักธุรกิจสูงระดับจังหวัดและประเทศ แต่พวกเราคบกันด้วยหัวใจ ทุกคนเท่าเทียมในมิตรภาพนะครับ และทุกครั้งที่เราเดินไปในจังหวัดใด เราจะสร้างกุศล เราจะสร้างสิ่งที่ดีงามให้กับจังหวัดนั้นนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้บริหารของ จังหวัดที่นี่นะครับ และก็ของทางปากพนังเจ้าของพื้นที่นะครับ ขอบคุณในนาม SOC
และมีการแก้ไขปัญหาระบบน้ำทั้งหมด
ขอบคุณทุกท่าน พวกเรามาที่นี่รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงก็ขอทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับก็ขอเชิญ
ณ ที่ประตูระบายน้ำ อุทกวิภาคประสิทธิ์
อันนี้ครับท่านยุทธนาครับท่านเป็น
เพื่อปิดกั้นไม่ให้น้ำเค็ม ลุกล้ำเข้าไปในแม่น้ำปากพนัง
ประธานชมรม ของจิ๊บนครศรีธรรมราชนะครับ
กิจกรรมอันต่อไปก็คือการมอบทุนการศึกษาสำหรับน้องๆ
เชิงนิเวศนะครับ เรื่องของ การทำจากอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ เรามีอยู่นะครับ ไร่จันทรังสีตรงนี้นะครับ หรือว่าสีปากความ เราก็ยังสามารถให้ท่านได้ดูอะไรต่างๆ อีกหลายๆอย่างตรงนี้นะครับ ก็ขอ
นะครับผมนี่อยู่ตนาแต่งวงปกติก็นายกสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชหรือว่านี่พาเพลินกับ
ยังมีประวัติศาสตร์
พออยู่มาระยะหนึ่งนะครับก็ไปได้ไปเจอกับเพื่อนเพื่อนพี
เกี่ยวกับการต่อสู้ การปกครองในอดีตดังคำขวัญ
นะครับที่เล่นรถจิ๊บเล่นรถโบราณนะครับก็คือกลุ่ม SOC
อำเภอปากพนังที่ว่า ลำ
ก็เลย ได้รับการเลือกตั้งนาทิตเนี่ยจับจุกตั้งให้เป็นประธานชมรมรถจิ๊บนครศรีธรรมราช
ออกพรรษาไหว้พระธาตุนิยมมากแห่งเดียวเพียง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชได้จัดโครงการ
นะครับ ทีนี้พอหลังจากนั้นปุ๊บกับปกติเนี่ยกลุ่ม SOC เนี่ยเขามีอยู่แล้วครับพี่น้องครับมีอยู่แล้ว
เทศกาลของ
แต่พอผมเนี่ยนครศรีธรรมราชก็ถือว่าเป็นน้องใหม่เราก่อตัว
6 5 4 3 2
ตั้งชมรมขึ้นมากับชมรมรถจิ๊บนครศรีธรรมราชเนี่ยมีรถอยู่ในสังกัดนครศรีธรรมราชเนี่ยสักประมาณเกือบ 50 คัน
พิธีเปิดนะคะโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศกาลของดีอำเภอปากพนัง
นะครับแล้วก็ตาม พี่รุ่นก็ดีทางพี่บิ๊กก็ดีทางคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยก็ดีหลังจาก
นะคะและท่านนายอำเภอมีของที่ระลึกจะมอบให้กับท่านประธานด้วยค่ะ
ต่อไปนะครับครั้งที่ 14 ว่า
แสดงความขอบคุณนะคะของดีของ
เราจะไปเยี่ยมเยือนกันที่จังหวัดไหนนะครับ
ครับก็ณบัดนี้ครับพี่น้องผมใช้เวลาไม่นาน อีกสักครู่พี่น้องจะพบกับ วงดนตรีทีเด็ดนะครับณบัดนี้นะครับ ขอเชิญธง SOC ครับที่หล่อหลอมรวมน้ำใจพวกเราว่าจะไปสู่ที่ใด
เศร้า
ขอเชิญพบกับธง SOC ครับ อีก5 นาทีเราเสร็จแล้วครับ เชิญเลยครับ
จะไปสดน้ำตามอกแม่ ให้ รู้ว่า อีกสักเพลงนะครับเดี๋ยวเจอกับพี่ SOC นะครับ ยังไม่เสร็จทีนะครับ เดี๋ยวผมไปแก้ให้เพลงนี้วันล่างผมเลย ส่วนตัวฉันยอม ทรมาน สาวในดังนะครับเมื่อกี้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับเสียงตบมือขอบคุณสำหรับ โอกาสดีๆนะครับสวัสดีครับ
ขึ้นมากับบอกว่านครศรีธรรมราชพร้อมที่จะจัดงานหรือไม่นะครับเป็นเจ้าภาพเขาจัดมาทุกจังหวัด
5นะครับเด็กหญิงสีแพรรองแก้วชั้นประถมศึกษาปีที่3โรงเรียนบ้านท้องโกงกลางครับ
รถคลาสสิกรวมบนรถคลาสสิก
ครับขอบคุณนะครับ
ก็มา
โอเคครับ
แลนด์โรเวอร์ก็มา
ขอบคุณทุกท่านนะครับ เราเดินทาง ครับ
ขอเชิญสมาชิกนครช่วย ส่งมอบพร้อมกันครับ
ใครเขาว่ารถคลาสสิก จึงหารถคลาสสิก
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับดนตรีนะครับ
ใครเขาว่าโบราณใครเขาว่า
ครับ
เก่า รถของพระเจ้าเฮา
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับกับทีมงาน SOC นะครับโอ้เยี่ยมมาก นะครับคือที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่เขาอยากจะฝากไว้กับเมืองปากดัง นั่นก็คือในเรื่อง มากบรรยากาศดีมาก
ใช่ค่ะ มีทะเลที่เกาะที่สวยที่สุดระดับโลกเลยทีเดียว
ทะเลเป็นแบบเป็นเขาเรียกทะเลน้ำตื้นกว้างมาก
เป็น ห่วง โยนดวงใจ ของพี่ นั้นอยู่แห่งหนใด ใจไม่ส่งข่าวมา ปล่อยให้พี่คอยท่า นครศรีธรรมราชที่ยังอยู่ด้วยความหวังส่งเสียงหน่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อวันนี้ ความหวัง
And then I just go back to right here. All the notes from the ninth string forward. They actually, all the notes.